หลังจากหลวงตาบุญชื่นได้ให้ศีลให้พรกับญาติโยมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เริ่มออกธุดงค์อีกครั้งหนึ่งโดยมุ่งหน้าออกจากวัดแก้วรังษี โดยมีสาธุชนประชาชนที่เคารพศรัทธาและเลื่อมใสในตัวหลวงตาบุญชื่น มารอกราบนมัสการส่งหลวงตาออกธุดงค์อีกครั้งหนึ่ง กันอย่างเนืองแน่น ตั้งแต่ลานหน้าวัด ซึ่งหลวงตาจะออกธุดงค์ไปยังอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม ไปยังวัดธาตุจำปาวัดที่ท่านได้จำพรรษาอยู่แต่เดิม โดยมีญาติโยมรอส่งหลวงตากันเป็นจำนวนมาก โดยหลวงตาบุญชื่นอาจจะธุดงค์ไปยังพุทธยานหลวงปู่มั่นบ้านคำบง ที่บ้านเกิดของหลวงปู่มั่นพระอาจารย์ของท่านสักครั้งหนึ่ง ที่อนุสรณ์สถานบ้านเกิดหลวงปู่มั่น โดยอาจใช้เส้นทางเดินธุดงค์ตามนี้ สาธุชนญาติโยมต่างมารอกราบหลวงตาตลอดเส้นทางที่เดินธุดงค์ ซึ่งเป็นแค่การคาดการณ์ล่วงหน้า ซึ่งหลวงตาบุญชื่นอาจมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางเดินธุดงค์ได้ตลอดเวลา โดยจะมาอัปเดตข่าวสารให้ทราบกันต่อไป ขอบคุณครับ